สวัสดีครับ พวกเราชาว Trick Room ครับผม วันนี้มาพบกับ deck ของทั้งคู่ครับของคู่ชิง ระหว่างคุณสแตมกับน้องจุ๋ยครับผม ผมโดมครับ
ผมชินครับ
อ่าเริ่มกันมาที่คุณสแตมครับ จั่วสองและใช้เรื่องมันสำหรับพวกโจรครับ น้องจุ๋ยให้ผ่านครับผม มา
เนี่ยเป็น
คุณสแตมจะเลือกอะไรครับอ่าเป็นคนเสบียงครับ เรียกเอาเจมมาจ่าย
นี่เป็นศึกระหว่างเด็กยักษ์กับเด็กปลาบึงทมิฬครับ
อ่า
อะไรวะเนี่ย
อ้าวโหยังไวเลยครับจ่าย
โอ้ใจ
โอ้โหอินาริครับ แล้วก็ลงทศกัณฐ์ครับ ทิ้งหนึ่งเรียก เอ่อยักษ์อะไรนะ
ยักษ์หินแผ่นใหญ่เออแต่เปลี่ยนครับ
อ้าวเอามีการมีการย้อนดึงอ่าเคเอายัง
ย้อน เป็นอ่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วครับ
ดึงดึงมาชักชักไปไปมามานะครับ ของคุณสแตมนะครับ ให้น้องจุ๋ยสับได้แล้ว
โอ้คู่นี้เร็วมากเลยนะครับเนี่ย ปูบอร์ดมีทั้งอินาริมือแรกนี่เกินไปแล้วนะครับเนี่ย
อ่า พอผ่าน turn ครับอินาริจั่วหนึ่งครับ บวกพาวให้ทศกัณฐ์ครับกับยักษ์หินแผ่นดินใหญ่
ตอนนี้พี่จุ๋ยเข้าเทิร์นจั่วเป็นกุ้งโอ้โหกุ้ง ไม่ดีเลยใช่ไหมครับเนี่ยคุณโดมกุ้งขึ้นมา
<laughs> ไม่ดีเลยครับ เป็น ทำให้บอร์ดยักษ์โดนตี
นะครับโดนทำลายได้ อ่าตอนนี้ดูรูปเกมต่อกันเลยครับ นี้ดูมือกันนะครับ อันนี้เอาแล้วก็จ่ายกุ้งสองเจ้มครับลงลูกแม่สีนวลครับ แล้วก็แถบแถบนอนจากบึงทมิฬจนหนึ่งครับ
อ้าวเกิดอุบัติเหตุครับผมคุณสแตมใช้อุบัติเหตุครับลูกแม่สีนวลเลยไม่ไม่ได้ใช้ครับ
เล่นเร็วกันไปหน่อยครับไม่ถามเลยว่ามี react กันไหม
น้องจุ๋ยครับกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอาอะไรลงต่อดีครับ ในมือมีอุบัติเหตุครับกับอ่ามาแล้วครับจ่ายเจมครับ ลงคุณตภาพครับ
ความสามารถบอสทุเรียนครับได้เงือกมาวินขึ้นมาครับ
อ่าคิดอยู่ครับอ่าแท็บจัวอ้าวตะกี้แท็บจั่วไปแล้วหรือเปล่า
อันนี้ โอ้อันนั้นความสามารถของบอสทุเรียนครับ
โอเคครับ
แบบตัวได้แบมพิสต้าแล้วก็ผ่านเลยครับ
โอเคครับ ต่อมาคุณสแตมครับจั่วได้แมงปอครับแล้วก็ชาย ครับ ลงแมงปอ จากอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นแมงปอเพื่อรังสีลงฟรีครับคอสสูง
โอเคครับคอสศูนย์ครับพาวหนึ่งตีครับผม
มี มี มีคำสั่งเสียทำลายเมจิกในสนามหนึ่งใบครับ
ทศกัณฐ์ตีอีกหนึ่งครับผม ผ่านเธอเลยอินาริจั่วหนึ่งครับผม
อ่าเข้า turn จุดหนึ่งครับแล้ว
อ่ายกขึ้นมือครับ
พี่จุ๋ยครับใช้เปิดหน้าต่างใส่อินาลีครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเปิดหน้าต่างบอกว่าอวตารอีกฝ่ายหนึ่งใบซึ่งไม่ได้บอกว่าโซนไหน ซึ่งจริงๆสามารถใช้ได้แต่ชายชายส่วนลงไปครับ
อ่า อ่า โดนชายขัดครับผม มีการกระวนกระวายเล็กน้อยครับเมื่อกี้น้องจุ๋ย คิดหนักเลยครับทีนี้
ไม่มีบึงนะครับ
ไม่มีบึงแล้วจะเล่นยังไงเนี่ยเด็กน้ำเนี่ยครับ เลื่อนดูการ์ดไปมาอยู่
แล้วก็ผ่าน
อ่าผ่านเลยครับอ่าคุณสแตมครับจั่วหนึ่งครับทศกัณฐ์ตื่นครับ จะทำยังไงดีอ่ะครับ ทิ้งหนึ่งใบครับผมจากเทคทศกัณฐ์ครับ น้องจุ๋ยครับหมอบไว้แล้วครับ อุบัติเหตุหรือเปล่านั่น
น่าจะใช่แหละครับ
สแตมเรียกอะไรมาครับ ทดน้ำครับ พาวลบหนึ่งครับผมโอ้เอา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 การลงครับเป็นอุบัติเหตุครับเอาใช้
อุบัติเหตุ
ยักษ์หินแผ่นดินใหญ่ในการรับครับ ดอกนี้เล่นกันไวมากครับ สับและตัดเลย
เป็น เป็นช็อตที่สวยงามครับให้ยักษ์หินทำลายแทงให้กุมกันได้ยิงค้ำบอร์ด
ครับหนึ่งบ้านครับผม
เป็นไม่นะคุณจีราครับสมเป็นเล็กปลา
อ่าผ่านครับ อินาริจัวหนึ่งครับ
แล้วเป็นตัวหนึ่งตัวสองครับจั่วเป็นบอสทุเรียนกับงี่เง่างอแงครับ นี่มาดูทางเกมนะว่าพี่จุ๋ยจะทำยังไงต่อ อ่า อุ๊ยอะไรครับเนี่ยใส่ใส่สามครับลงงี่เง่างอแงครับจะใช้เทค
อ่าให้ครับคุณสแตมครับ
เทคข้อสองครับตัวเอ้ยเทคข้อหนึ่งครับตัวสอง เป็นโอ้โหตะภาพกับจีระไม่แย่นะครับ
แต่ยังไม่มีบึงขึ้นมือเลยครับตอนนี้
ทาง ทางคุณโดมคิดว่ายังไงครับมืออย่างนี้
ตอนนี้มือคิดว่าแย่ครับ เด็กน้ำครับต้องมีบึงครับอย่างน้อยบนสนามครับ
ใช่ครับเผื่อจะต่อคอมโบกับพวกกุ้งนี่ก็ได้นะครับ
จะได้เปิดกุ้งมาโดดยิงโดดยิงครับผม
เฮ้ยถ้ากุ้งโดดนี่สามารถยิงอินาริได้ใช่ไหมครับ
น่าจะยิงได้ครับผม
อ่าแล้วสามเจมครับลงแบงคิสต้าครับแล้วก็อีกสี่เจมจากบอสทุเรียนเป็นไม่นะตะเป็นตะภาพครับ
เปิดครับจากเทคบอสทุเรียนได้อะไรหรือเปล่า
ได้อะไรไม่รู้ครับเพราะเรามองไม่เห็นครับ
<laughs> มองไม่เห็นเลยครับ ตอนนี้ครับดูพากันให้เรียบร้อยครับ
อ่าแล้วก็สามัคคีครับ
ตีครับกุมภการครับตาย
อันนี้โดนลบนะครับตะภาพเป็นสามแบงค์จะเป็นสองครับสามัคคีเป็นเทาห้าปีครับ
โอเคครับ
โอ้แล้ว
คุณสแกมจั่วจากความเจริญครับ เป็นไรไหมจ่ายถุงปุ๋ยครับลงมนโทครับทุบกุมภการครับกลับมาอีกแล้วครับ
เนี่ย กลับ เพิ่งเคลียร์ไปกลับมาอีกแล้ว
โอ้โห อ้าวจ่ายอะไรอีกครับน่ะอ๋อทศกัณฐ์ทิ้ง
และทศกัณฐ์ทิ้ง
เรียก โอ้โหกุมภการอีกตัวครับไม่ต้องยืนแล้วครับอันนี้
อันนี้ อันนี้ส่วนตัวคนเล่นยักษ์นี่รู้สึกยังไงครับ
บอร์ดนี้บอร์ด perfect มากครับผมตอนนี้
มีทั้งอินาริทั้งกุมกันนี่สุดยอดมากเลยไหมครับ
ใช่ครับ โหตอนนี้ดูพาวกันดีๆครับพากุมภการโทษน้ำครับตอนนี้มีสี่ครับมนโทมี มีสี่เหมือนกันครับผมแล้วก็ทศกัณฐ์มีห้าอ่า
ตอนนี้
โทตีครับ
สี่
โอเคครับตีแบงคิตตันครับจากทด
ครับ แล้วก็ตีหนึ่งบ้านครับ
ทดน้ำหนึ่งบ้านครับผม
อืมแม่น้ำมนโท
ผ่านเลยครับ
ดีนะครับเนี่ย
อ่าตีอีกทีครับจากทศกัณฐ์ครับ อ่าเป็น turn ของน้องจุ๋ยครับจั่วมาสองครับไม่รู้ทำอะไรไหม อ่าคิดอยู่ครับอ่าเช็ค
มน มนโทมนโทเป็น น่าจะเป็นงี่เง่างอแงนะครับน่าจะคุ้มสุดน่าจะเป็นงี่เง่างอแง
อืม ดูสุสานก่อนครับ มีอะไรหรือเปล่าจะหยิบอะไรขึ้นมา
เพราะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นมีแบงก์กับ กับงี่เง่างอแงที่สามารถหยิบได้
ตอนนี้เล่นยากครับเอาเช็คพาวกันดีๆก่อนครับ
มีแต่บอร์ดบอร์ดนี้ถือว่าแก้ยากไหมครับถ้าไม่ใช่เมตตา
วันนี้บอร์ดนี้ยากสุดเลยครับเนี่ย ของคนเล่นอ้าวเป็นความเจริญครับหยิบความเจริญขึ้นมาอ้าวดูดีๆดูดีๆได้หรือเปล่า
อ้าว อ๋อ ลืมลืมลืมมนโทครับลืมมนโท
อืม เรียงครับต้อง เรียง life นะครับ เป็นโมโทก่อนครับเป็นลูกแม่สีนวลครับ
อ้าวเป็น
แล้วก็หยิบความเจริญขึ้นมือ
ใช้ความเจริญ
มาใช้เลยครับ ไม่ขัดด้วย ตอนนี้จัวหนึ่งจัวสองครับ เป็นอะไรครับ น้อง
เป็นเป็นน้ำมนต์ชักโครกกับกำเนิดจากน้ำครับ
ชิน โอเคครับผม
ซึ่ง ก็ยังไม่มีบึงเหมือนเดิม
ใส่บึงมากี่ใบครับเนี่ยน้องจุ๋ย
เขาใส่สี่ครับแต่ไม่ขึ้นเลย ขึ้นหนึ่งใบแล้วก็โดนทำลาย
อืมเอ้า บอกผ่านอย่างนี้
ผ่าน
หวานเจี๊ยบเลยครับ อย่างนี้
จบจบได้นะครับเนี่ย
จั่วมาหนึ่งใบครับ เป็นอะไรครับ โอ้โห คุณสแตมเฟฟ
อุ้ยจั่วเป็นเต่าครับ
อ่ะครับ ตีหนึ่งบ้าไอตีหนึ่งครับ
แล้วก็คำสั่งเสียลูกแม่สีนวลครับปิดหนึ่งไลท์ไปบนสุด
ครับ ตีครับอีกหนึ่งครับ
แล้วก็ซ้ำอีกเป็นจีระเหมือนเดิมครับเป็นจั่วหนึ่ง
จะอีกหนึ่งบ้านไหมอ้าวบอกผ่านครับ จั่วจากอินาริครับผม
อันนี้คือถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมเล่นนี่ก็ยากเลยครับเนี่ยคุมสองตัวบวกพาวเนี่ย
อินารินี่มาทำให้เด็กยักษ์เก่งขึ้นมากเลยครับ
จากที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่ แต่บนมือน่าจะเป็นเต่าด้วยหรือเปล่าของคุณสแตมอ่าเป็น turn ของน้องจุ๋ยครับ น้องจุ๋ยใช้อะไรครับเนี่ย
กำเนิดจากน้ำครับชุบปลาหนึ่งตัวจากหลุมมาบนสภาพนอนแต่ถ้ามีบึงมาสภาพเติมไป
เป็นคุณจีระครับ มานอนเล่นก่อนครับ
ใช่ครับแต่ยังไงบึงก็ยังไม่มีเหมือนเดิมแล้วอ่าความไปก่อนครับ
อ่าความไว้ก่อนอ่าจ่ายอะไรครับ
อาสี่
มองไม่เห็นครับเอาเป็นจีระครับ
จ่าย จ่ายบอสทุเรียนลงจีระครับอ่าเราก็ไม่รู้มันคืออะไรครับผม
น่าจะจั่วไม่ได้ น่าจะเปิดไม่ได้ครับนี่
อ๋อ เปิดเปิดบอสทุเรียนได้กุ้งครับโอ้โห
โอเคถามพากันให้เรียบร้อยครับ นอนสองครับ คุณจีระจะตีเท่าไหร่
จีระตอนนี้จะตีโดนลบจะเป็นพาวจะเป็นพาวสี่ครับตีไปจะได้แค่แลก
จะชน
จะได้แค่แลกกับคุมประกันครับ
สักตัวหนึ่งครับตอนนี้ทำได้อย่างเดียวก็คือเอาเอาติดงูครับ
ใช่ครับ อ่าแล้ว
เพิ่มพาวอีกสอง
แต่บางแล้วก็ต้องบังคับตี
ต้องตีแล้วครับ
ตอนนี้จีระจะ
เลือกเอาครับ ตีใคร อย่างน้อยต้องเอากลุ่มก่อน
ตอนนี้จีระตีตามตัวนอนครับมีสี่ตัวเป็นพาวสี่ลบจากกลุ่มกัน
โอเคครับ คุณสแตมให้ครับ ผมอ่าถ้าเติมเติมจัวหนึ่งครับ ถามพาวกันให้เรียบร้อย
พาวตอนนี้ของจีระจะเป็นพาวเป็นพาวห้าครับถ้าตีมาจะเป็นพาวห้า
สแตมว่าจะทำอะไรต่อ
เฮ้ยไม่ห้าสิครับเป็นพาวหกครับ
เกมสี่ครับถุงปุ๋ยทศกัณฐ์โอ้โห
โอ้โห
เป็นเต่า เปิดยิงเลยอย่างนี้
เปิดหาครับ
เอ้า เปิดหาอะไร เอาอย่าพึ่งครับ ใจเย็น ใจเย็นน้องจุ๋ยครับ อืมหงายกระต่ายครับ
อันนี้เต่า เต่าจะมีความสามารถยิง
อืม
พี่แต้มน่าจะเลือกความสามารถที่หนึ่งครับทำลายอวตารหนึ่งใบที่ power น้อยกว่าเต่าซึ่งมีนาริบวกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะถือว่าได้ยิงคอร์ส power ถึงสี่เลยครับซึ่งตอนนี้จีระยืนสามจากกลุ่มประกัน
ก็เป็นหกแล้วครับ เพราะว่ามีสิบห้าใบ
นะครับ
ในสุสาน
โหแล้วยิงยิงเต่า
ยิงเก็บอย่างนี้จะจบ
ยิงจีระเนี่ย
เทิร์นนี้เลยหรือเปล่า คุณสแตม เต่าตีเอ้าเป็นอะไรครับ
อุ้ยอุ้ยแต่มีน้ำวนชักโครกมันจะเปลี่ยนสภาพ
มีแก้ไหม
มันจะเปลี่ยนสภาพอวตารทุกวันสลับกันครับ
อืมให้ครับผม
ตอนนี้
เกือบจบแล้ว
จีระก็หวานๆเลยครับ
อ่า ผ่าน turn ไปของน้องจุ๋ยครับ บนมือเห็นลิกกี้นักปลอมแปมเอ้าผ่านเลยเหรอ
เอ้า เอาไม่ตี
คุณสแตมจัว
อ๋อตัวจากเอ็นเฟสอ๋อ
อ๋อจัวจากเอ็นเฟสครับผม
ตอนนี้จิระจะเป็นพาวหนึ่งพร้อมครับ โอ้โหแล้วโอ้โห
โอ้โหเจอเจ้ากล้า อย่างนี้ทำอะไรได้
อย่างนี้จบจบแล้วหรือเปล่าครับ
โหร้องไห้เลยครับอย่างนี้โอผ่านเลยครับ
แล้วก็ พาเลย
เอาเอาเอาจับมือ
เอาจับมือไม่จับ
เอา จะอะไรไม่จับด้วยขอตีก่อนสแตมบอก
อาตีหนึ่งได้
มันไส้หนึ่ง life อีกหนึ่ง life เข้าหน้าครับอันนี้โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
ยกนิ้วให้กันเลย
อ่าแล้วก็
จับมือครับเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
จบ